ผมไม่ได้แค้น ทุกคนยังจำไอ้พม่าคนนี้ได้ไหมครับ ที่หยิบฮันโซมาเลนทองและเอามาเวทป่าผมจนเกมเสียเปรียบ แต่ผมก็พยายามไม่ยอมแพ้จนพลิกกลับมาชนะได้ แล้วพอรายงานบทลงโทษดันเบาซะงั้น โดนแค่เนี้ย แล้วเกมนี้ผมก็มาลง rank ตามปกติโดยเล่นบาดังเป็นตำแหน่ง roam แต่แล้วผมก็สังเกตเห็นคนชื่อคุ้นๆอ้าวนี่มันไอ้พม่าคนเดิมนี่หว่า เริ่มเกมมาผมก็ช่วย mage เคลียร์ creep ตามปกติ เสร็จแล้วผมก็พา mage เดินเล่นจนไปถึงเลนบน ช็อตนี้แม่เสือสาวไอริเทลและปลาหมึกยักษ์แอตลาสกำลังกด MM ฝั่งผมแทบจมดิน ผมก็เลยใช้ทักษะสมัยเรียนวิศวะ flick สร้างกำแพงเพื่อให้ mage ส่งไอริเทลลงไปคุยกับรากมะม่วงแล้วก็ตามด้วยแอตลาสเหมือน fight กำลังจะจบแต่ก็ไม่จบเพราะบักพม่าคนดีคนเดิมเหมือนจะพยายามไปลง MM ผมก็เลยตั้ง ice wall แล้วโชว์แม่ไม้มวยไทยเพื่อขัดเอาไว้จน mage ฝั่งผมช่วยสั่งคอบักพม่ากลับบ่อแต่ด้วยความที่ผมไม่ได้แค้นผมก็เลยแจก warp รัวๆจากนั้นอีกไม่กี่วิ buff ฟ้าบักพม่าก็จะเกิด ผมก็เลยเดินไปทักทายด้วยการตั้ง ice wall แล้วรัวหมัดด้วยความไม่แค้นจนเขากลับบ่ออีกครั้ง แล้วผมก็ใจดีแจก warp โดยไม่สนใจฮาริสและแอตลาสด้วยความที่ผมเป็นคนชอบให้อภัยคน ผมก็เลยมาทักทายแล้วรัวหมัดด้วยความเป็นมิตรจนเขาได้ไปเป็นปุ๋ยธรรมชาติ ผมก็เลย warp ด้วยความเป็นมิตรที่ดีต่อกัน จากนั้นเหมือนบักพม่ากำลังไล่โซย mage ฝั่งผมอยู่ ผมก็เลยช่วยส่งกลับบ่อแบบเดลิเวอรี่และด้วยความไม่แค้นผมก็เลย warp ไปอีกที จากนั้นผมก็มายืนรอบักพม่าแบบคนไม่แค้น แล้วผมก็เริ่มสังเกตว่าเขาหายไปไหน ผมก็เลยเดาว่าเขาน่าจะหาจังหวะเล่นจังหวะฟาร์มเพื่อทีมของเขา พอจะจบเกมผมก็เลยได้พบกับความจริงว่ามันยืนบ่อไปแล้ว ใช่ครับไอ้พม่าคนนี้มันไม่ได้แค่โยนใส่ผม มันโยนใส่คนอื่นด้วย และด้วยความแพ้เสียงในหัวของกูชิออนและคนในทีมผม บักพม่าคนนี้ก็ได้ลงไปคุยกับรากมะม่วงคาบ่อ หลังจากจบเกมผมก็เลยมาเช็คให้แน่ใจว่าใช่บักพม่าคนเดิมไหม ชัดเลย